สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห ห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากนะครับ ก็คือสารภาพตรงๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้วิ่งนะครับ เพียงแต่ว่า มันคิดไว้แล้วแหละว่าถ้าถ่ายเนี่ยมันไม่มีเวลาตัดเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่า ติดภารกิจเลี้ยงลูกนะครับ ตอนนี้ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาพูดคุย มีเวลามาแบ่งปันกับเพื่อนๆเลยนะครับ ก็วันนี้ ฤกษ์งามยามดี ผมจะพาเพื่อนๆไป Open Map ครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเส้นนี้เนี่ยผมลองไล่ดูแล้ว ยังไม่เคยถ่ายเพื่อนๆดูนะ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปวิ่งมา เป็นปีแล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวเส้นทางจะเป็นยังไง ลุย วันนี้พร้อมมาก พร้อมแบบลุยแดดสุดๆอะ เพราะว่า จำได้ว่าเส้นนี้เนี่ยโห แทบไหม้อะเพื่อนๆยังดีนะเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเขาทำถนนใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห เป็น ถนนอะ ไอ้ ยางมะตอยนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันแตก มันเป็นหลุมเป็นบ่อครับเพื่อนๆ ก็เลย ตัดสินใจ ใส่แตะพี่หมอมาก่อน ไม่คิดว่าจะถนนดีขนาดนี้นะ ถ้ารู้เนี่ยโห ใส่รองเท้าเด้งๆมา แล้วเพื่อนๆดูแดดครับ ก็4 โมงกว่าๆนะครับ ลุยแดดกันไปยาวๆ ไป วู้ ก็ มีเพื่อนๆหลายคน สงสัยนะครับ มีการสอบถามกันเข้ามานะครับว่า หน้าแล้งมันร้อน ช่วงบ่ายๆเนี่ย ไม่อยากจะซ้อมวิ่งเลย ทำยังไงดี ก็ ทำใจก่อนครับเพื่อนๆแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับผมก็คือ หมวกแว่นตา ปลอกแขน แล้วก็ ถ้าออกเที่ยงบ่ายๆเนี่ย ก็จะมีผ้าบัฟนะครับ สำคัญเลยก็คือ น้ำผสมเกลือแร่ครับเพื่อนๆจิบทุก10 ถึง 15 นาทีนะ หรือว่า2 โลก็ได้ครับ ก็ ถ้าช่วงไหนมันเหนื่อยมากๆก็ เดิน สลับกันไปนะครับเพราะว่า เรา ไม่ได้วิ่งเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น เราวิ่งเอาสนุก สนองนี้ตัวเอง ไป ลุยยาวๆครับ ดีหน่อยนะเนี่ย ทางบางช่วง ยังพอมีร่มบ้าง สวยนะเนี่ย ก็คงจะกลับตัวแค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ไป ลุย <laughs> ก็ กลับตัวไวหน่อยนะครับ วิ่งประมาณ6 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อากาศมันร้อนแล้วก็ สิ่งที่ผม ให้ความสำคัญที่สุดเลย ก็คือ การพักผ่อนครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เป็น พ่อลูกอ่อนเนี่ยโอ้โห นอน 5-6 ชั่วโมง ก็เลย ไม่ได้ซ้อมหนักนะครับเพื่อนๆเอาแค่ให้มันหายอยาก หายคันก็พอแล้วก็ ไม่ได้วิ่งไวนะครับเพื่อนๆวิ่งประมาณเพจ7เพจ7ครึ่งเพจ8นะครับ แล้วก็เดินบ้าง โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ผมขอตัวไปสนุกกับแดดต่อก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆฝึกซ้อม อย่างมีความสุขนะครับผม บ๊ายบาย วิ่งให้มีความสุขครับ นี่ ต้นงิ้วครับเพื่อนๆภารกิจต่อไป ที่แม่สั่งไว้ แม่บอกว่า ถ้าไปวิ่ง ให้เก็บดอกงิ้วมาด้วย จะเอามาทำน้ำเงี้ยวครับเพื่อนๆอร่อย